จนการเทศนาว่าการนั้น หลวงตาได้เคยเทศนาทั่วประเทศไทยมานาน แต่เทศอยู่ใต้ดินคือไม่มีหนังสือพิมพ์ไม่มีวิทยุ โทรโทรทัศน์อย่างทุกวันนี้ซึ่ง ส่งข่าวกันได้อย่างรวดเร็วแต่ก่อนเทศด้วยปากจบแล้วก็หายไปหายไปจึงเทียบกับว่าเทศอยู่ใต้ดิน หลังจากนั้นมาแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือส่งเสริมให้เป็นความสะดวกมากขึ้นในการสดับตรับฟัง จากทางหนังสือพิมพ์บ้างจากทางวิทยุบ้าง จากทางทีวีบ้างทุกแง่ทุกมุม จึงปรากฏว่า หลวงตาบัวเพิ่งมาแสดงธรรมแก่พี่น้องชาวไทยทั้งหลายเมื่อสองสามปีมานี้เท่านั้น ความจริงได้สงเคราะห์โลกด้วยความเมตตามานาน นี่เวลานี้ก็กำลังเป็นผู้นำของพี่น้องทั้งหลาย ช่วยชาติบ้านเมืองของเรา เพราะเห็นว่า ชาติบ้านเมืองของเรากำลังละส่ำละสายวุ่นวายไปด้วยความทุกข์ความจนจะเอาตัวไม่รอดดีไม่ดีจะพาประเทศชาติบ้านเมืองให้จอดจมก็ได้ เพราะอำนาจแห่งความแห่งกิเลสความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ได้ความเห็นแก่ร่ำแก่รวย บีบบี้สีไฟกลืนกันกินกลืนกันกินจนกระทั่งเงินในคลังก็จะไม่เหลือไม่มีอะไรติดตัวจึงต้องพาพี่น้องทั้งหลายนี้ เป็นโดยเป็นผู้นำออกรับการบริจาค สมบัติเงินทองนับตั้งแต่ทองคำลงมาดอลลาร์เงินสด ได้มากน้อยก็ขวนขวายเข้าสู่คลังหลวงของเราคลังหลวงของเรามาเป็นเวลาสองปีนี้แล้ว นี่การเป็นผู้นำของพี่น้องทั้งหลายนี้เราเชื่อตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่า เราไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย อะไรกับโลกทั้งสงสารนี้ แต่เรามีความเมตตาล้วนๆอยากให้ประเทศชาติบ้านเมืองของเราเจริญรุ่งเรืองด้วยการปฏิบัติตามข้อศีลข้อธรรมที่แนะนำสั่งสอนตลอดมา เราจึงได้อุตส่าห์พยายามช่วยเหลือทั้งด้านวัตถุก็นำเข้าสู่คลังหลวงทางด้านจิตใจก็สอนให้มีความประหยัดมัธยัสถ์อย่าฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟ้อเห่อเหิมลืมเนื้อลืมตัว ให้ต่างคนต่างรู้จักการอยู่การกินการใช้การสอยประหยัดมัธยัสถ์ในตัวแล้ว เรื่องความฟุ่มเฟือยจางลงไปการทุ่นรายจ่ายก็ทุ่นไปเป็นลำดับลำดับลำดา วันหนึ่งคนหกสิบสองล้านคนทุ่นรายจ่ายไปจำนวนสักกี่ล้านบาท เนี่ยเนี่ยการช่วยพี่น้องชาวไทยเราช่วยด้วยความเมตตาเราไม่ได้เป็นมาเป็นข้าศึกสงครามเป็นศัตรูศัตรูผู้เวรกับผู้หนึ่งผู้ใดกับคณะหนึ่งคณะใดเลยแม้เม็ดหินเม็ดทรายเราไม่มี เรามีแต่ความเมตตาสงสารล้วนๆมาช่วยเหลือโลกดังที่กล่าวมานี่แหละ สมบัติมีมากน้อยเราทุ่มเข้าคลังหลวงโดยที่เราเองเป็นผู้บริสุทธิ์ทุกอย่างแล้ว ในการเก็บรักษาสมบัติเงินทองไม่ให้รั่วไหลแตกซึมไปไหนโดยเราเป็นผู้ถือบัญชีสมบัติเหล่านั้นเสียเอง เป็นผู้สั่งเก็บสั่งจ่ายแต่ผู้เดียวเพื่อกันความรั่วไหลแตกซึม ทำอย่างนี้ตลอดมาหาถึงพี่น้องทั้งหลายนั่นแหละ เนี่ยขอกรุณาทราบเอาไว้ที่หลวงตาได้มานำพี่น้องทั้งหลายนี้ เรียกว่าเดินตายมาทีเดียวไม่ใช่มาธรรมดา จนกระทั่ง กิเลสหมดฤทธิ์หมดเดชหมดอำนาจทุกอย่าง ทำฟาดลงขาดสะบั้นจากจิตใจไปแล้วจึงได้ครองธรรมประเภทนั้นซึ่งเต็มไปด้วยเมตตาสุดส่วนในใจดวงนี้ มาประกาศสอนธรรมและบิณฑบาตจากพี่น้องทั้งหลาย ในการบริจาคเพื่อช่วยชาติของเราเราจึงไม่เป็นข้าศึกต่อผู้ใด เป็นคุณล้วนๆก็ไม่ผิด เพราะเราทำคุณทำประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองของเรา จึงขอให้พี่น้องทั้งหลาย เข้าใจตามนี้ สำหรับหลวงตาเองแล้วไม่มี โทษมีภัยต่อผู้ใดใครจะมาถือผิดถือถูกดูถูกเหยียดหยาม แอนตี้อะไรก็ตามหลวงตาบัวคือหลวงตาบัวร้อยเปอร์เซ็นต์นอกเหนือจากสมมุติถังขยะนี่ไปหมดแล้ว ถังขยะคือสมมุติดีดีมีเชื่ออยู่ในแหล่งแห่งวัฏจักรนี้ ย่อมมีดุมีด่ามีกัดมี ชิงดีชิงเด่น มีกระทบกระเทือนลบลาฆ่าฟันกันดังที่เห็นอยู่นี้ล้วนแล้วตั้งแต่โลกถังขยะกัดกัน ธรรมะท่านไม่ได้มาเป็นโลกถังขยะท่านจึงไม่ได้มากัดกับผู้ใด ท่านเป็นอัตเป็นธรรมล้วนๆนี่ใจของเราได้เป็นธรรมล้วนๆแล้วมาสั่งสอนพี่น้องทั้งหลายจึงสั่งสอนด้วยความเมตตาสงสารเต็มเม็ดเต็มหน่วย ขอให้ได้นำธรรมข้อนี้ไปประพฤติปฏิบัติจากกำจัดกิเลสออกได้โดยสิ้นเชิงประการสำคัญขอให้เชื่อบุญเชื่อบาป อย่าเชื่อแต่ความอยากความทะเยอทะยานมาจะเผาผลาญท่านทั้งหลายให้จมในนรก โดยที่กิเลสนั่นแหละปิดนรกเอาไว้ว่านรกไม่มีไม่มี แต่หลักความจริงนรกนั้นมีมากี่กับกี่กันพระพุทธเจ้าตรัสรู้องค์ไหนก็มาเจอแดนนรกแดนสวรรค์เหล่านี้ท่านนำสิ่งเหล่านี้มาประกาศก้องให้พี่น้องทั้งหลายทราบอยู่ กิเลสไม่ยอมให้ฟังเสียงแดนนรกทั้งหลายเหล่านี้เลย มันมีแต่ฉุดแต่ลากเราให้โลภมากๆให้โกรธให้มีราคะตัณหามากๆหาได้ยี่สิบเมียสามสิบเมียยี่สิบผัวสามสิบผัวยิ่งดี นี่คือกิเลสมันส่งเสริมขั้นหามาได้มากเท่าไหร่ก็เอาฟืนเอาไฟมาเผากันเผากัน ครอบครัวหนึ่งหนึ่งกัดกันจากเรื่องผัวเรื่องเมียแบ่งสรรปันส่วนจิตใจให้หญิงอื่นชายอื่นแล้วก็เอาฟืนเอาไฟมาเผาไหม้กัน นี่คือราคะตัณหาเป็นภัยตัวหนึ่งถ้าเราปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งเอาธรรมมาจับให้เห็นกันอย่างชัดเจนไม่ต้องหาสักขีพยานมาจากไหน เอามาเทียบสำหรับผู้ชายเรา มันต้องเสาะแสวงหาผู้หญิงนะ ได้เมียมาแล้วมันก็ไม่พอใจมันเสาะแสวงหาผู้หญิงมาเป็นเมีย ลับๆซ่อนๆอยู่ในที่ทั่วๆไป นี่ก็เพราะกิเลสราคะตัณหาไม่มีเมืองพอจึงขอให้เอาธรรมนี้ไปจับมันนะ จะบอกวิธีเอาธรรมจับกิเลส ตัวราคะตัณหานี้แล้วให้เอาฝ่ามือฟาดหน้าผากมันด้วยนะ ว่าเมียก็อยู่ในอ้อมอกนี่แล้วนอนอยู่ด้วยกันตลอดเวลา เมียคนนี้สมบูรณ์แบบทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าอวัยวะส่วนใดสมบูรณ์แบบไม่บกพร่องต้องการอะไรอีกแล้วว่าเมียเรานี้บกพร่องแล้วไปหาหญิงอื่นมาแข่งเมียเราทำไมฟาดหน้าผากทีหนึ่ง แล้วเปิดดู คอยของมันมึงมีกี่คอย มึงจึงโอ้อวดมึงจึงเย่อหยิ่งเอานักหนาหาผู้หญิงมากี่คนมึงก็ไม่พอแล้วเปิดดูหีผู้หญิงคนนั้นอีกว่ามันมีกี่หีมันก็มีหีเดียวกับเมียเรานั่นแหละถ้าเปิดดูหัวคอยตัวเองมันก็มีคอยเดียวมันดื้อด้านอะไรบักสารดานหยาบแล้วเอาฝ่ามือฟาดมันหน้ามันจะทีหนึ่งมึงดูหีของกูสิ หีของกูกับหีของอีนั่นมันต่างกันยังไงแล้วฟาดหน้ามันอีกสักทีหนึ่ง ตีให้มันเฉดมันหลาบอย่างนี้นี่เรียกว่าธรรม เมื่อเป็นธรรมอย่างนี้แล้วจะไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมหาหญิงใดอีกแล้ว เพราะหญิงทั่วแดนโลกธาตุทั่วโลกนี้ไม่มีหญิงใดที่จะมีความยิ่งหย่อนกว่ากันในความครบสมบูรณ์แห่งอวัยวะ หญิงกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านมันก็มีเท่ากันกับเมียของเราเอาแยกไปหาผู้ชายเผื่อว่าผู้หญิงมันตัวคึกตัวขนองหาคอยไม่พอ ให้ไปหาดูคอยของผู้ชายคนนั้นกับคอยของผัวของเรานั้นมันมีมากต่างกันอย่างไรให้มาดูแล้วฟาดหน้าผู้หญิงอีกทีหนึ่งนี่แหละเรียกว่าเอาธรรมเข้าตีเลย มันไม่มีที่ค้านแล้วมันก็ยอมเข้าใจไหมนี่สรุปความลงไป อ่าผู้ชายมันก็มีคอยเดียวผู้หญิงก็มีหีเดียว มันไม่ได้มากกว่ากันเพราะจะดีดจะดิ้นเอาฟืนเอาไฟมาเผากันเพราะความได้ไม่พอ ทั้งทั้งที่ต่างคนต่างครบสมบูรณ์แบบมาแล้วด้วยกันไปหาเรื่องหาเราอะไรอีกเป็นฟืนไฟมาเผาไหม้กันนี่แหละเรื่องราคะตัณหามันรุนแรงอย่างนี้จึงขอพี่น้องทั้งหลายเอาธรรมจับมันตลอดตีมันตลอดแล้วจะมีความยินดีในสามีภรรยาของตนไม่ฟุ้งเฟ้อเหิมหาหญิงใดชายใดเพราะมันเหมือนกันหมด ไม่แตกต่างอะไรพอจะเอาไฟมาเผากัน <coughs> นี่เมื่อต่างคนต่าง เห็นว่าเป็นความเหมาะสมเป็นความครบเสมอกันแล้วก็อยู่กันด้วยความผาสุก ซื่อสัตย์สุจริตต่อกัน ไม่แยกไม่แยะจิตใจไปสู่หญิงอื่นชายใด พึ่งเป็นพึ่งตายซื่อสัตย์สุจริตต่อกันมีความอบอุ่นในครอบครัวเย่าเรือนของเรา ท่านจึงสอนให้ว่าอภิชตาให้เป็นผู้มีความปรารถนาน้อย คือให้มีผัวคนเดียวเท่านั้น มีเมียคนเดียวเท่านั้นนี่คือความชอบธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนไว้แล้ว อย่างอื่นใดมีแต่ฟืนแต่ไฟท่านจึงปัดฟืนไฟความเหลือเฟือที่เป็นฟืนไฟนั้นออกให้หมด ให้เหลือแต่ความพอดีคือหญิงมีผัวเดียวเมียเดียวนี่ ปกครองบ้านเมืองไปด้วยความร่มเย็นเป็นสุขลูกเต้าหลานเหลนเกิดขึ้นมาถือพ่อถือแม่เป็นตัวอย่างพ่อแม่มีความจงรักภักดีซื่อสัตย์สุจริตต่อแม่ต่อพ่อต่อแม่ลูกเต้าหลานเหลนก็ยึดเป็นคติตัวอย่างก็ไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมแล้วไม่ก่อฟืนก่อไฟมาเผากันในการต่อไป นี่แหละราคะตัณหามันรุนแรงตัวนี้ ที่ทำให้โลภจนไม่รู้จักบาปจากบุญจากนรกสวรรค์เลยนี่ก็เพราะราคะตัวนี้มันเป็นตัวการผลักดันออกไปให้โลภได้มากๆเข้ามาบำรุงบำเรอราคะตัวนี้คนจึงลืมเป็นลืมตายลืมบาปลืมบุญเพราะราคะตัวนี้มันปิดบังไว้หมดไม่มองเห็นบาปเห็นบุญนรกสวรรค์เลยอะไรเลย และเวลาตกนรกก็เพราะกิเลสตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากทีเดียวตัวราคะตัณหานี่มันผลักมันดันให้โลภให้อยากได้ไม่พอได้เท่าไหร่ไม่พอไม่พอยิ่งหนักหน้าขึ้นทุกวัน ขั้นเวลาผลที่ได้มาเหล่านั้นมันมีแต่ฟืนแต่ไฟ เช่นไปปล้นไปสะดมเขามา ไปฉกไปลักเข้ามาไปรีดไปไถคดโกงเขามา ด้วยอำนาจบาทหลวงไปบีบบังคับเขามาด้วยวิธีการต่างๆสมบัติทั้งหลายที่ได้มามากน้อยนี้มันเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นแล้วจากสมบัตินั้นแต่เจ้าของก็มีความภาคภูมิใจ ว่าเรามีสมบัติมากสมบัติมากหารู้ไม่ว่าหลักของกรรมแสดงออกว่านั่นคือไฟทั้งกอง ได้มามากเท่าไหร่ก็เท่ากับ ได้เชื้อไฟเป็นกองใหญ่กองโตมาเท่านั้นแล้วก็มาเผาผู้ที่เพลิดเพลินในสมบัตินั้นซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเชื้อไฟเลยนั่นแหละจะไปเผาผู้อื่นผู้ใดเรื่องของกรรมมีอำนาจมากเรามองไม่เห็นเห็นตั้งแต่เรื่องความอยากความทะเยอทะยานเพราะฉะนั้นคนจึงหลวมเข้าไปติดคุกติดตารางบ้างตกนรกอเวจีในเมืองผีนับประมาณไม่ได้เพราะความลืมเนื้อลืมตัวหูหนวกตาบอดความทะเยอทะยานมันผลักไสไปไปไม่รู้บาปรู้บุญนั่นแหละ เราเป็นลูกชาวพุทธขอให้พี่น้องทั้งหลายได้คำนึงถึงธรรม ที่สอนวันนี้ หลวงตาพูดตรงๆประกาศโป้งเลย ในแดนแห่งธรรมธาตุอันนี้ ว่าเราไม่ได้สอนพี่น้องทั้งหลายด้วยความสงสัยสนเท่ ว่าบาปมีบุญมีนรกสวรรค์มีเรารู้จริงๆเห็นจริงๆประจักษ์กับหัวใจจริงๆดังที่พระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านรู้ท่านเห็นนำมาประกาศความจริงให้พี่น้องทั้งหลายทราบจะถือเป็นการโอ้การอวดที่ตรงไหน กิเลสมันมีประการใดบ้างมันเพ่นพ่านทั่วบ้านทั่วเมืองไม่เห็นใครตำหนิติเตียนมันว่ากิเลสมันนี่มันตัวโอ้ตัวอวดตัวเสนียดจันไรทำลายบ้านเมืองพอเห็นโทษของมันบ้างไม่เห็นมีใครประกาศ แต่ธรรมะที่จะนำมาเพื่อ เป็นน้ำดับไฟแก่พี่น้องชาวพุทธเราทั้งหลายเพื่อให้สงบร่มเย็นจากศีลจากธรรมนี้ ทำไมจึงเห็นว่าเป็นการโอ้การอวด ถ้าไม่ใช่ของกิเลสตั้งข้อหาขึ้นมาลบล้างธรรมซึ่งถือว่าเป็นข้าศึกศัตรูของตนเท่านั้นไม่มีอย่างอื่น โดยเหตุนี้เองธรรมของพระพุทธเจ้า จึงรู้ได้ตามสิทธิของผู้ปฏิบัติควรจะรู้ธรรมขั้นใดขั้นไหนรู้ได้ทั้งนั้นเมื่อรู้ได้แล้วทำไมจะสอนไม่ได้พระพุทธเจ้ารู้ธรรมเป็นศาสดาสอนโลกมานี้เป็นเวลา สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปีแล้วออกมาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า ออกมาจากปากของพระสาวกทั้งหลายซึ่งเป็นผู้รู้จริงเห็นจริงแล้วมาสอนโลกนี้โอ้อวดไปไหม ถ้าธรรมเหล่านั้นไม่เป็นการโอ้อวดธรรมเหล่านี้ก็เป็นธรรมประเภทเดียวกันรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันจะโอ้อวดกันไปที่ไหนนอกจากกิเลสมันตั้งกองทัพ ขัดขวางเข้ามาเท่านั้นเองเราให้รู้ว่ามันเป็นกิเลส ธรรมแท้ไม่เป็นกิเลสธรรมแท้ไม่มีคำว่าอยากโอ้อยากอวดพูดตามหลักความจริงออกมาตามที่มีเช่นบาปมีก็บอกว่ามี อ้าว ถ้าว่ากิเลสเก่งกิเลสไปลบดูสิอย่าให้สัตว์โลกนี้ตกนรกมันก็ไปลบไม่ได้แม้ตัวมันเองที่ฝังอยู่ในหัวใจคนให้สร้างความสร้างความชั่วช้าเรามากมันก็จะไปตกโลกที่นั้นแห่งเดียวกันไม่ไปที่อื่น นี่แหละ เรื่องกิเลสที่จะมาคัดค้านต้านทานธรรมนั้นมันมาทุกแง่ทุกมุมหลาย หลายสันหลายขมมากขอให้พี่น้องทั้งหลายเรียนวิชาของกิเลสให้ดี ไม่อย่างนั้นไม่ทันกลของมันนะ กลของมันแหลมคมมากมันทำสัตว์โลกให้มีหน้าจิบหายมากต่อมากมาแล้วขอให้ปฏิบัติธรรมจะได้รู้วิ แง่งอนของกิเลสทุกประเภทแล้วจะได้ปล่อยวางหรือสลัดปัดทิ้งมันที่เห็นว่าเป็นโทษเป็นภัยแล้ว สลัดออกจากใจสร้างคุณงามความดีเข้าสู่ใจของตนหรือจะมีความสุขความเจริญตายแล้วไม่ต้องให้มีกิเลสตัวใดมากีดมาขวางก็ได้เออถ้าคนมีความดีไม่มีอะไรขวางได้ ไปสวรรค์ได้อย่างสบายสวรรค์ชั้นไหนๆไปได้อย่างสบายตามอำนาจแห่งกรรมของตน ไม่มีอันใดที่จะมีอำนาจเหนือกรรมกรรมกรรมพาไปได้ทั้งดีทั้งชั่วถ้าคนสร้างบาปสร้างกรรมมากๆนี้ ก็ไม่มีอะไรที่จะฉุดลากไว้ได้กรรมชั่วนี้ต้องฉุดลากลงนรกโดยถ่ายเดียวเท่านั้นไม่มีอย่างอื่น ผู้ทำดีกรรมดีนี่แหละจะ ฉุดจะอุ้มชูขึ้นไปสู่แดนสวรรค์พรหมโลกตลอดนิพพานถึงความพ้นทุกข์ไปเลยเพราะอำนาจแห่งกรรมที่สร้างไปแล้วนี่แหละจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายเชื่อเชื่อบุญเชื่อบาปเชื่อกรรมเชื่อนรกสวรรค์นิพพาน เราสอนนี่เราเปิดอกสอนพี่น้องทั้งหลายใครจะว่ามาตำหนิว่าหลวงตาบัวโอ้อวดหรือไม่อวดรามหลวงตาบัวพอทุกอย่างแล้วกับความตำหนิติชมอะไรเราไม่สนใจเพราะเหล่านี้เป็นส่วนเกินทั้งนั้นเราจะเอาแต่ความจริงออกมาสอนพี่น้องทั้งหลายด้วยความเมตตาล้วนๆเรา สอนเต็มเม็ดเต็มหน่วยตามความรู้ความเห็นความเป็นของใจเราที่ได้ครองธรรมเหล่านี้มาแล้วเพราะต้องการของจริงทำเป็นของจริงทำไมสอนไม่ได้ มีอย่างไรก็ต้องบอกว่ามีอย่างนั้นจึงเรียกว่าของจริงมีบอกว่าไม่มีนั่นของปลอม ดีบอกว่าชั่วคือของปลอมชั่วบอกว่าดีเป็นของปลอมทั้งหมดนี่ทำดีก็บอกว่าดีบาปบอกว่าบาปบุญบอกว่าบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานบอกไปตามสัจความสัจความจริงที่รู้ที่เห็นมาแล้วแล้วขอให้พี่น้องทั้งหลายฟังธรรมให้ดีนะท่านพระพุทธเจ้านี้มันจืดชืดไปหมดแล้วเวลานี้ในหัวใจมีแต่กิเลสตัณหาความโลภความโกรธราคะตัณหาเผาจิตใจตลอดเวลายังไม่ยอมเห็นโทษของมันบ้างเลยส่วนธรรมนี่ออกมายิบแยบแยบก็โจมตีกันแล้วเช่นอย่างแสดงเวลานี้ก็ว่าโอ้ว่าอวด ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สำหรับผู้แสดงถ้ามีความกลัวความกล้ากับสิ่งนี้แล้วจะไม่แสดงนี่เราไม่เคยกล้าเคยกลัวกับสิ่งใด เป็นธรรมล้วนๆแล้วจึงแสดงธรรมล้วนๆออกมาให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบถึงผลแห่งการปฏิบัติมาของเรา ทีแรกมันก็โง่เต้าตุ่นภายในจิตใจมีแต่กิเลสเวลาเปิดกิเลสหมดแล้วกิเลสไม่มีเหลือในใจแล้วโง่หรือไม่ฉลาดมันก็ไม่สนใจมีแต่ความพอแล้วโดยความสว่างกระจ่างแจ้งภายในจิตใจและความเมตตาที่เต็มโลกเต็มสารครอบทั่วแดนโลกธาตุ